ช่วงนี้เพชรก็ขึ้นทองก็ขึ้น ให้ทายนะว่าทั้งเซตนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดตอบถูกเอาไปเลย
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะเป็นคำตอบที่ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นคำตอบที่ผิดครับให้ทายนะ
ผิด
ถ้าเกิดตอบถูกนะ รับทั้งเซตนี้ไปเลย
หนึ่งหมื่นสามเก้าเก้าเก้า
ผิดครับ
สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย
สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย เป็นคำตอบที่ผิดครับ ถ้าเกิดตอบถูกหรือตอบใกล้เคียงรับเซตนี้ไปเลยนะ
ประมาณห้าหมื่นค่ะ
เป็นคำตอบที่ที่ ผิดครับ
เก้าหมื่นเก้าหมื่น
เป็นคำตอบที่เฮ้ยที่ ผิดครับ ไปตามหาผู้โชคดีกันต่อเลยครับ สินค้าทั้งหมดเนี้ยราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดตอบถูกพี่รับไปเลยหรือว่าตอบใกล้เคียงก็ได้
สามหมื่นครับ
เฮ้ยสามหมื่นเป็นคำตอบที่ผิดครับ ไปเล่นแล้วนะ แล้วถามมาเนี่ยตอบยังไม่ถูกเลยนะ ถ้าเกิดใครตอบถูกนะ คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ และรับเซ็ตสร้อยจี้นะฮะสร้อยพร้อมจี้นะครับ และแหวนนะฮะ แล้วก็แหวนทองอีกครึ่งสลึงนะฮะ คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ